สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์ คอมเมนต์นะคะ แล้วก็การกดกระดิ่งที่น่ารักมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ให้ไพ่ยิปซีเป็น guideline ตอบคำถามภายในใจว่าเรื่องราวนั้นไปต่อได้หรือไม่ได้ ถ้าไปต่อไม่ได้เราก็ move on นะคะ เพราะว่ารักแท้ รักที่ดี รักจริงๆ เป็นคนที่ใช่ของคุณจริงๆรออยู่นะคะ ในอนาคตเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เรายังไม่เจอค่ะ เราจะไม่รู้สึกหรอกว่าเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เจอแล้วจะรู้สึกว่ามันรวดเร็วแล้วก็กระทันหันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็การ support ซึ่งกันและกันนะคะ ที่นี่นะคะ วันนี้นะคะมากับสายฝนโปรยปลายตอนบ่ายเลยทีเดียวนะคะ ตกแบบว่าชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่า บ่ายนี้ใครอยากจะคุยกับคุณนะคะ 3ไพ่ Oracle Card นะคะ อาจจะได้ยินเสียงฝนนะคะ โฟกัสที่ภาพที่1ค่ะ ภาพที่2 ภาพที่3 ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้นค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไปก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนนี้เลือกภาพที่1นะคะ กับ topic ของเรานะคะ บ่ายนี้ใครอยากจะคุยกับคุณนะคะ เรามาดูซิ บ่ายนี้ใครอยากจะคุยกับคนกองที่1นะคะ ที่นี่ฝนตกหนักมากเลยนะคะ บ่ายนี้ 7ไม้เท้านะคะ โอ้ ต้องการอยากจะคุยแล้วก็ต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ด้วยนะคะ The Moon มันมีความอึดอัดภายในใจ มีความไม่สบายใจนะคะ เกิดขึ้น เหมือนมันมีเรื่องราวหรือความค้างคาในใจอยู่นะคะ เป็นคนที่เป็นประเด็นกับคุณนะคะ หรือเปล่า ตัวตนของคุณธาตุไฟนะคะ คุณเป็นราชินีไม้เท้าค่ะ ซึ่งเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีบุคลิกภาพเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะ มีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวเป็นของตัวเองนะคะ ดูเป็นคนที่ มุ่งมั่นแล้วก็ใจร้อนเหมือนกันนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ มีความ proud ในตัวเองนะคะ active แล้วก็ทำงานเก่งมากๆนะคะ แล้วก็ทำงานเยอะเหมือนกัน อาจจะ1หรือ2งาน 2งานขึ้นไปนะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็ มั่นใจในตัวเองสูงมากๆ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์ รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรมมากๆเลยนะคะ เขาอยากคุยกับคุณ The Empress อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะนะคะ The Empress คุณเป็นคนที่ ดีพร้อมทุกอย่าง คุณงดงามมากเลย คุณเลอค่ามากเลย เห็นไหมคะ เขารู้สึกว่า respect คุณ แล้วเขาเห็นคุณเป็นคนที่หนึ่งมากๆนะคะ เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงานการเงินนะคะ เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างมากมาย จนกระทั่งเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง แล้วก็เด็ดเดี่ยวมากขนาดนี้นะคะ เป็นคนตัดสินใจหรือว่าทำอะไรด้วยตัวเองมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาชื่นชอบความเป็นตัวตนของคุณมากๆเลยนะคะ คุณดีพร้อมทุกอย่างนะคะ มาแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ด้วยตัวเองนะคะ The Chariot คนนั้นอาจจะเป็นคนที่ ต่างชาตินะคะ ต่างทางไกล ต่างประเทศ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษานะคะ เขาอยากเดินทางมาเจอกับคุณนะ เขาอยากมาหาคุณนะคะ เขายังที่เจ็ดไม้เท้าค่ะ เป็นการต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ ไม่อยากให้มันพังทลายลงไป นะคะ อยากที่จะ เก็บคุณไว้ อยากที่จะมีคุณไว้ อยากที่จะเข้ามาเจอกับคุณ หรือว่าพูดคุยอะไรกับคุณนะคะ การพูดคุยกัน มันมีความอึดอัดภายในใจ มันมีเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่เกิด ประเด็นขึ้น 6 ดาบนะคะ อุปสรรค แล้วก็การรอคอย เขายังไม่อยากที่จะจบกับคุณเลยนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ แล้วเขาก็ต้องการที่จะอยากได้มาเจอกับคุณ เขาอยากที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ อยากเข้ามาจีบแหละ The Chariot เป็นความมุ่งมั่น แล้วก็มุทะลุดุดันดื้อดึงมากๆเลยนะคะ ยังเก็บความอึดอัดนั้นไว้ภายในใจ แล้วก็ รอคอยอะไรจังหวะที่ดีที่จะได้เจอกับคุณนั่นเองนะคะ ต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ คุณกับเขามีประเด็นกัน มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ นี่คือบ่ายนี้ใครอยากจะคุยกับคุณเหลือเกิน แล้วก็อยากเข้ามาเจอกับคุณด้วยนะคะ มันมีความอึดอัดความไม่สบายใจ เขาเห็นคุณเป็นคนที่เลอค่ามากๆนะคะ The Empress นะคะ เป็นคนที่ดีพร้อมแล้วก็งดงามเลอค่ามากๆเลย คุณเด็ดเดี่ยวคุณเข้มแข็งมากๆ เขารู้ว่าตัวตนของคุณเป็นยังไงนะคะ เขารู้ว่านิสัยของคุณเป็นยังไง ลักษณะของคุณเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะจบ ยังอยากที่จะเริ่มต้นหรือว่าทำมีโอกาสได้เดินทางมาเจอหรือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยกันนะคะ นี่คือ energy ของคนกองที่ 1นะคะ direction นะคะ คืออยากหาหนทาง อยากได้หนทาง อยากได้โอกาส อยากทำอะไรที่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปในทางที่ดี แล้วมันจะต้อง มีอะไรที่ไม่ยากนะคะ ต้องง่ายเท่านั้นนะคะ ความสัมพันธ์ ถ้ายากๆมันคงจะไม่ใช่เวลา หรือมันอาจจะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากหาหนทาง เขาอยากเจอกับคุณและอยากที่จะ เข้านะคะ มาคุยกับคุณเหลือเกินนะคะ คนกองที่1นะคะ วันนี้บ่ายนี้นะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกคน แล้วก็ฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการตามรับชมนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝนตกเกือบทุกวันเลยเดี๋ยวเรา สวัสดีค่ะ คนนี้เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ บ่ายนี้ใครอยากจะ คุยกับคุณนะคะ คนกองที่2 เดี๋ยวเรามาดูซิ บ่ายนี้ใครอยากจะคุยกับคนกองที่2คะ The Emperor นะคะ คนที่เป็น The Emperor อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ตัวตนของเขา หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมาก หรืออายุน้อยกว่าคุณนะคะ ถ้าอายุน้อยกว่าเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ความคิดการกระทำนะคะ พูดจาเป็นผู้ใหญ่มาก ทำงานเยอะ ทำงานหนัก อาจจะต้องเป็นคนที่อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ มีหน้าที่การงานมากมาย อาจจะเป็นระดับผู้นำก็ได้ ถ้าเป็น The Emperor อายุมากกว่าอาจจะเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเยอะแยะอย่างมากมาย เป็นคนที่มีอำนาจนะคะ มีอำนาจเป็น ผู้นำนักธุรกิจนะคะ ผู้บริหารหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ นิ่งๆนะคะ นิ่งๆ แล้วก็ตรงๆ ทำอะไรตรงๆ พูดจาตรงๆ ผงผาง เป็นคนที่ หึงขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ แล้วก็อยากที่จะให้คู่รักคนรักของตัวเองอยู่ใน สายตาอยู่ในความควบคุมนะคะ อาจจะดูบ้าอำนาจหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่ตรงๆ ทำอะไรมีการวางแผน มีการจัดการของตัวเองนะคะ The Emperor ผู้นี้นะ อยากจะคุยกับคุณเหลือเกินนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เขาอยากทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสัมผัสแล้วก็จับต้องได้ นะคะ เขารอคอยโอกาสที่จะมาถึง รอคอยโอกาส รอคอยสิ่งที่ดีๆ เหมือนกับว่าเขานิ่งๆช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่มีความมั่นคง มีแผนการของตัวเองว่าจะทำอะไรนะคะ คนคนนี้พร้อมที่จะ คือเขาเป็นคนที่พร้อมนะคะ เขาเป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ นิ่งๆ แต่มีความทำอะไรก็คือทำตรงๆ พูดจาตรงๆ แล้วก็ เหมือนกับว่าเขารอโอกาส ที่จะเข้ามาถึง รอโอกาสที่จะเข้ามาจีบคุณอย่างนั้นเองนะคะ อัศวินถ้วย เขาวางแผนแล้วเขาคิดไว้แล้วล่ะนะคะ ว่าเขาจะทำอะไรนะคะ ว่าเขาจะพูดอะไรกับคุณ เขาจะเข้าหาคุณยังไง เพราะเขาเป็นคนที่ มีความฉลาด เป็นคนที่รู้อะค่ะนะคะ อัศวินถ้วย เขามีความ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เขาเป็นคนโรแมนติกภายในจิตใจนะคะ ถึงออกจากการกระทำแสดงตรงๆ อาจจะดูไม่โรแมนติก แต่จริงๆแล้วเขามีความโรแมนติก มีความรักนะคะ อัศวินถ้วยอยากที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ อยากที่เข้ามา flirt คุณ อยากที่จะมามีโอกาสที่จะได้เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากเข้ามาจีบ อยากที่จะแบบ เข้ามาเก็บพาราสีนะคะ มีความคิดถึง เห็นไหมคะว่าอยากจะคุยกับคุณเหลือเกิน หัวใจ ความรู้สึกมันเป็น หายใจเข้าออกก็เป็นรูปหัวใจ เป็นความรัก เป็นความชอบนะคะ ความอยากที่จะเข้ามาใกล้ อยากมีโอกาสเข้ามาได้สัมผัสนะคะ ความโรแมนติกระหว่างคุณเหลือเกิน เข้ามาแสดงออกให้คุณรู้ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ว่าเขา อยากจะพูดอะไรกับคุณ ให้คุณได้รู้นะคะ โอ้โห เซรนนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มากๆเลย ก็คืออยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ ในพื้นที่ของคุณเองนะคะ เราก็มีเสน่ห์มากๆแล้วนะคะ คนที่เขาตกหลุมรักเรานะคะ เขาก็ต้องรักเราจนหมดหัวใจแหละ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ถ้าเป็นคนระดับใหญ่แค่ไหน มีความเป็นผู้นำแค่ไหน เป็นสิงโตที่ ตัวใหญ่นะคะ ในฝูงป่ามีอำนาจนะคะ เขาก็จะยอมตกหลุมเสน่ห์ให้คุณอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะ เขานะคะตกหลุมรักคุณดั่งต้องมนตราเลยทีเดียวนะคะ อยากที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ แล้วก็อยากที่จะแสดงออก หรือว่าพูดอะไรให้คุณได้รู้สึกว่าเขาตกหลุมรักและเขาชื่นชอบคุณมากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีค่าต่อใจเขามากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะว่า Strength คืออะไร แล้วก็อัศวินถ้วยคืออะไรนะคะ เป็นความรู้สึกของความละมุน ความตกหลุมรัก ความฟูฟ่องอิ่มเอิบภายในจิตใจว่าหัวใจตอนนี้นะคะ หายใจเข้าออกก็มีแต่คุณคิดถึงคุณมากเหลือเกินนะคะ Strength นะคะ คุณงดงาม คุณเลอค่าในความรู้สึกต่อกับเขาของเขามากๆเลยนะคะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ อยู่ในพื้นที่ที่ของคุณหัวใจเขาก็มอบให้คุณจนหมดหัวใจแล้วนะคะ เว้นแต่ว่าเขายังจะแสดงออกหรือไม่เท่านั้นเองนะคะ หรือความที่ เหมือนกับว่าอาจจะไม่กล้าแสดงออกนะคะ หรือว่าอาจจะมีความประหม่าภายในจิตใจ หรือยังไม่ถึงเวลานะคะ 9ถ้วยเห็นไหมคะ ตัวตนของคุณ 9ถ้วย คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่าง หน้าที่การงานการเงินนะคะ เป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักธรรมชาติ รักความสงบนิ่งนะคะ enjoy กับชีวิตตัวเอง แล้วก็คุณเป็นคนที่อบอุ่นแล้วคุณมั่นคง เข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยว คุณอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ จนทำให้คุณ มั่นคงได้ขณะนี้นะคะ โอ้ Judgment นะคะ Judgment การอยากที่จะเปิดเผยความรู้สึกหรือว่าความจริงในใจเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ Judgment นะคะ เป็นการอยากที่จะ เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ แล้วก็มาตกลงนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะค่ะว่าเราจะเอายังไงกันนะคะ จะเดินหน้าต่อความสัมพันธ์หรือว่าจะเป็นไปยังไงนะคะ การเคลียร์ปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ การเปิดเผยความจริงในใจทั้งสองคนนะคะ เคลียร์ความจริงในใจให้มันกระจ่างนะคะ แล้วก็ตกลงกันว่าเราจะเป็นไปในทิศทางไหนดีนะคะ ว่าจะเอายังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเขารอคอยเปิดเผยความในใจกับคุณนะคะ คนกองที่2นะคะ เป็นอะไรที่โรแมนติกมากๆเลย เหมือนอารมณ์เหมือนความรู้สึกของการที่จะเข้ามาสารภาพรักกับคุณนะคะ เข้ามาสารภาพรัก เข้ามาบอกรัก เข้ามาพูดอะไรให้คุณได้รู้สึกว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ เขามีความรู้สึกยังไง แล้วก็อยากจะทำยังไง อยากให้มันเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ แล้วก็อยากที่จะรู้ความคิดเห็นนะคะ รู้ความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ Judgment เป็นการได้เปิดเผยความจริง คุณจะได้รู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเขาคนนี้นะคะ แล้วก็จะได้ตกลงกันว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปยังไง จะเอายังไง จะตกลงกันยังไง มาคุยมาเคลียร์กันให้ชัดเจน เพราะฉะนั้นนี่คือบ่ายนี้ใครอยากจะคุยกับคุณมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าหลงรัก ตกหลุมรัก แล้วก็มีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ Strength คือคุณเป็นคนที่แบบ มีพร้อมทุกอย่างนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆให้คุณ อยากที่จะจีบ อยากที่จะเข้ามาบอกอะไร คุณนะคะ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปได้นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ดูค่ะว่าการคุยกันแล้ว การตกลงกันแล้ว เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นไปทิศทางไหนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนที่จะพูดคุยนะคะ ปรึกษาหารือกันนะ Self exploration นะคะ การที่ เคารพตัวเองนะคะ รักตัวเองแล้วก็เคารพตัวเองมากๆ เพราะว่าคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ เขาจะเห็นตัวตนของคุณ แล้วเขาก็จะให้เกียรติคุณ แล้วก็เคารพคุณนะคะ คนกองที่2 ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชม วันนี้มาส่องพลังงานให้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ รักษาสุขภาพคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ บ่ายนี้ใครอยากจะคุยกับคุณนะคะ เรามาดูซิ บ่ายนี้ใครอยากจะคุยกับคนกองที่3คะ6ไม้เท้านะคะ6ไม้เท้า ใครกันนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ สี่เหรียญนะคะ โอ้โห ไม่ได้อยากจะคุยธรรมดานะคะ อยากที่จะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ด้วย หกไม้เท้า อยากที่จะได้รับชัยชนะนะคะ ในความสัมพันธ์ด้วย อยากที่จะเข้ามาเด็ดนะคะ หัวใจของคุณไปครอบครองนะคะ หกไม้เท้า อยากทำให้คุณมีความสุข อยากทำให้คุณมีช่วงเวลาที่ดีๆนะคะ เหมือนกับว่า อยากให้คุณได้แต่งชุดสวยๆนะคะ หกไม้เท้า แล้วก็อยากให้ มีงานนะคะเฉลิมฉลองนะคะ กับคุณมากๆเลยทีเดียว เพราะอะไรรู้ไหมคะ สี่เหรียญ เพราะว่ามีความรู้สึกหึงหวงนะคุณนะคะ แล้วก็หวงแหนคุณมากๆเลยทีเดียว ไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ อยากที่จะกักคุณไว้ อยากที่จะเก็บคุณไว้นะคะ คนเดียวตลอดไปนะคะ ไหนมาดูอีกซิ หนึ่งดาบนะคะ ไม่ใช่อยากจะคุยอย่างเดียว อยากที่จะเข้ามาชนะหัวใจของคุณอย่างที่บอกนะคะ อยากที่จะเข้ามาทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเคลียร์มันชัดเจนนะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์แบบจับต้องได้แล้วก็สัมผัสได้จริงๆ การติดต่อพูดคุยนะคะ สื่อสารนะคะ หนึ่งดาบ แล้วก็เข้ามาชนะหัวใจของคุณ เข้ามาให้คุณได้เป็นผู้ชนะหัวใจของเขาด้วยนะคะ สี่เหรียญแล้วก็หนึ่งดาบ ไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะ อยากคุยกับคุณด้วย แล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ อยากเข้ามาพิชิตหัวใจของคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ มีการติดต่อสื่อสารที่ดีนะคะ การทำงาน แล้วก็เป็นคนที่ ขี้หวงเหมือนกันนะคะ ขี้หวงเหมือนกัน ขี้หึงเหมือนกัน 9 ดาบ นะคะ เป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจหรือเปล่า เป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจ เป็นคนที่ทำให้คุณร้องไห้นะคะ แล้วก็อาจ มันมีเรื่องราว มีประเด็นนะคะ กับคุณอยู่ตรงนี้ ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจนะคะ หรือว่าทำอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่า นิ่งจบแล้วก็เดินออกมาก็ได้นะคะ 9 ดาบ เขารู้สึกว่า 7 ดาบ 9 ดาบและ 7 ดาบ ก็จริงๆค่ะ คนที่เขาให้ทำให้คุณรู้สึกเสียใจมากๆนะคะ แล้วก็ผิดหวังมากๆ ทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า ไม่พอใจนะคะ กับ ไม่พอใจในตัวตนของเขานะคะ เขาทำให้คุณร้องไห้เจ็บปวดเสียใจแน่นอนเลยนะคะ Justice นะคะ เขาอยากได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ อยากได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ แล้วก็อยากที่จะเข้ามาทำให้คุณกับเขา ได้มีความยุติธรรม แล้วก็อยากไปต่อในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ก่อนหน้านี้ใครบางคนอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าใครคนใดคนหนึ่งทำให้เสียใจนะคะ มากๆที่ผ่านมา มันรู้สึก ใจสลายไปแล้ว หรือมันรู้สึก เสีย self ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เขาอยากมาขอยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ อยากทำอะไรใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะพูดคุยกับคุณ หรือก่อนหน้านี้คุณกับเขามี plan แต่งงานกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีเรื่องราวอะไรทำให้รู้สึกว่า หยุดไปล่มลงไป หรือทำอะไรให้คุณผิดหวังในตัวตนของเขานะคะ แต่เขาอยากที่จะ การติดต่อสื่อสารนะคะ อยากพูดคุยกับคุณ และอยากที่จะเข้ามา เคลียร์นะคะ เรื่องราวปัญหาระหว่างคุณกับเขา มันมีความเสียใจเกิดขึ้น มีความเหงา มีความรู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีนะคะ เพราะว่าเขาทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเฟลลงไปนะคะ เพราะฉะนั้น justice อยากมาขอความยุติธรรม อยากทำให้คุณมีความสุข ยังหวงคุณอยู่นะคะ ยังกักในเรื่องของความรู้สึก ยังไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ เพราะฉะนั้นอยากติดต่อสื่อสารและพูดคุย แล้วก็เคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามากๆเลยนะคะ อยากให้สิ่งนี้ อยากให้การคุยหรือว่าการ ความรู้สึกนี้ให้มันเคลียร์ให้มันได้ รู้สึกสบายใจนะคะ ทั้งคู่เลย แล้วก็ยังรู้สึกหวงแหนคุณอยู่นะคะ หึงคุณอยู่ไกลๆนะคะ เพราะฉะนั้น Bravery คุณได้ความกล้าหาญนะคะ คุณได้ความกล้าหาญมาก คุณอาจจะนิ่งตัดจบจากเขามานะคะ คุณมีคนเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งมากๆเลย เพราะฉะนั้นคุณ คือเขาเห็นแหละว่าตัวตนคุณเป็นยังไง เขาเห็นความชัดเจนในตัวตนคุณแล้ว คุณเป็นคนที่งดงาม เลอค่าในตัวเอง เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมากๆ นั่นคือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ inner ภายในใจของคุณมันแสดงออกมาแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือ topic ของเราบ่ายนี้ใครอยากจะคุยกับคุณเหลือเกินนะคะ คนที่เป็นประเด็นกับคุณนั่นเองนะคะ ที่อยากจะคุยอยากเคลียร์อยากชัดเจน แล้วก็อยากทำอะไรให้มันสบายใจรู้สึก เคลียร์ปัญหาเรื่องราวต่างๆไปนะคะ แล้วก็อยากทำให้คุณมีความสุขอยากที่จะ คือเขาถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา เขารู้สึกเขาเฝ้ามองคุณอยู่แหละว่าคุณมีความสุขแค่ไหน คุณมีความกล้าหาญแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของคนกองที่3นะคะ ฟังไว้เป็น guideline นะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ